พี่น้อง บ่แล้วพี่น้องเอ้ยบ่แล้ว มันยังบ่แล้วอยู่มันค้างยังคาอ่างย่างอยู่นี่ อือ สิว่าแนวใดซั้นน่ะ โอ๊ย อือ เสากับไม้ก็ยังนอนกึ่งดึงอยู่ ไผไปใส่เบิดนาง ฮะ ไผไปใส่เบิด เอ้า เห็นแล้วโทรทัศน์นะ บ่ สลบบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ เอา อย่างไหน เคยมาที่อย่าง หือ บ่เอาในใดเฮือนครัวนี่เอาในใด เอาเกย ประตู แวะมาเบิ่งสภาพการ ใดมันเป็นใดเนาะใดเนาะ หึ ใดมันเป็นใดอ้ายใดนี่
ระบบเนี้ยก็ตัดไฟบ่ ตัดไฟบ่มีแนวอัน เออนั่นแหละบ่มีแนวตัดไฟ
มันยังอ่อยอยู่ ฮะ
นั่นน่ะไปได้ แต่ดาวกับ เอาอีกมันมาใส่ให้ ไปนะสวัสดีพี่น้อง
เป็นไรนก
อ่าว่านเลย
อืมเสือนะ
นอนกินยาแล้วก็นอนมันปวดหัวแห้งเลย
เออมันจูนให้ละแม่นบ่โทรทัศน์นะ
อ่าจุดเรียบร้อยแล้ว ว่าอันนี้แล้วถ้าลูกงอน
ไผเกาะ ไผ
อันอันนี้เพื่อนพูดเหตุกับลูกงอน
ปัวปะปิ่งบ่
แม่น
เออ
เพิ่นยังไปอันดอกบนเอาบนเราลงมา
เออเออเออ
อยู่กับคนสองคน
อืม
คอยเฮ็ด เขาลงกันสองคนว่านี่แล้ว เราดอกบุเกินสามมื้อแล้ว แล้วเบิด
เฮ็ดแล้วนะแป้นนี่ยังก็มาเรียบร้อย
เออแต่
เฮ็ดพอมันได้อยู่นะพี่น้องนะ
อืม
เฮ็ดแบบนะแบบของเขาเจ้านะ พอได้บ่อนนั่งกินข้าวแหน่
เออโอเคไป
บ่ต้องเฮ็ดสูงส่ำเก่าเด้อ
ฮะ
สิเฮ็ดสูงส่ำเก่านะ
เล่นเอาต่ำของเขาอยู่ใน
เอาต่ำกว่าเก่าเอาต่ำกว่าเก่า เฮ็ดบันไดสามขั้น
ไปทำกันเนาะ
นี่อันนี้สี่ขั้นผู้ใดสิเฮ็ดไปผู้ใดสิเฮ็ดบันไดสี่ เขาก็เฮ็ดสามแล้ววะ หมามันหิวอยู่หิวนอนมาใส่หมาน่ะบ่ โอ้ยไม่เห็นมือได้ พี่น้อง สิว่านี่แหละสนามเห็นมือได้ก็ยังคือเก่า อืม เซสเลงเง่ง โหดโพ พอดีบ่อนตากผ้าเนาะทางหลังเออ มันเห็นไว้บ่อนตากผ้าพอดีเลย โอเคโอเค ได้เรื่องได้เรื่อง ห้องน้ำตอนแรกว่าสิบ่สาบประหยัดงบว่าซั่นนะ และยาได้อ้อยอะไรแม่นบ่ มาแปลงซองมือจังได้
เงินต่างยังมันหกร้อย
บ่ไม้นี่เจ้าซื้อมาบ่นี่นะ
เอาดีกว่า
ตัวนั้น
จ้างเลย เป็นละแปดสิบบาทไม่จะพอ
พอแล้ว
อ๋อดี ตัวเก่ามันเด้ ตัวเก่า หามันกับตัวงาน
อืมตัวเก่ามันมันดอกเบิดเลย
เออ
เขาเห็นยังกันนะฮะนะ อืม แนมไปเห็นแม่อยู่ ฮู้แล้วว่าเฮ็ดหยัง
คนที่เขา ผมพิจารณา
ไปไล่นกมาอะไรมื้อนี้นะ
บ่แล้วปวดหัวกินยานอนเขา
บ่ท่อ พี วี ซี คือกองกันอวกหยวกอยู่นะฮะนะ หึ
ซื้อมาใหม่ ซื้อมาแล้วก็ตัด ใช่ ตัดสายว่า
พี่น้อง
ซื้อมา
พี่น้องสิว่าได้ไดซั่นนะ โอ้ย สร้างบ่แม่นสร้างมืออาชีพบ่เนาะหรือจั่งใดบ่
สร้าง
หึ คือมากองกันอวกหยวกอยู่จั่งซี้
ต่อ
เออท่อเก่าท่อเก่า
ต่อนำตัวใหม่นำ
บ่โตเข้าอันโตเอาเข้าห้องน้ำนะบ่ได้ฟังเลยบ่
บ่
คือว่าแล้วบ่มีงัวมีควายเหยียบดอก
ทางเลย เอาอย่างนี้
เพิ่นยังไปกินดองอยู่บ่ตอนนี้
แม่น ไป ไปวาดเนี่ยก็ใส่กำรัวมือ
สิเฮ็ดเป็นเทิบคือเก่านี่บ่หรือแนวใด
แม่น เคยคือเก่า
คือบ่เฮ็ดเป็นหลังแบบนั้นโลด
ฮะ
แบบของเขาเจ้าน่ะ
เป็นหลังบ่
อื้อ
เออเป็นหลังแต่ว่าที่กระเทิบลงมาคือกัน อย่างนี้ได้นี่แต่มันเหตุลงมาแบบมันกระเทิบมาอีกนะ
อืมนั่นแหละ
นา เออโอเคนะ
สองสี่หกหกเสาอันนี้จักเสาสองสี่เสา
หก แล้วก็หกอีก
ตัวเก่านี่ตัวเก่านี่สี่
เออต่อยสี่
หก
เราโหเดี๋ยวมัน แบบคันๆเก่านะ
ไม่เปื่อยคักแหน่แหนนอยู่ดอก
แมนได้
อื้อ
ต่อเขาไปยังนี่เล็กกับปู
สิได้ใช้ สิได้ใช้งานอยู่หลายปีเติบอยู่
กับปูตัวมันเขาแล้วมันตายเลย ตายสิบกว่าปีแล้ว
อืม สิบกว่าปีได้อยู่ดอก
เปื่อย เปื่อย เขาเป็นบริดอกบริมียังกินมันได้ไหน มันแพ้แล้วไม่เปื่อย
บ่รถไถนาน่ะอันไผก็อยากขายตะกี้นะ
เขาอัน อันเลยกอง ที่ว่าพ่ออยากขายให้หมื่นหา
อืม เดี๋ยวนี้บ่มีไผอยากขายบ่
ถึงว่าเฮาบ่ทันละถามเพิ่นอีก ไปถาม
บ่เว้าถามทางใหม่ติ
ทั้งไม้บ่
ลองท้าถามเบิ่งเฮ้ย
ทั้งไม้ก็มีพอมีอยู่
แน่
ครับแต่ว่าก็ยังพอมีอยู่ดอกแต่ว่าราคาถึงหมื่นปลาย
<coughs> มันบ่เพโพดบ่มันบ่ไปห้างโพดติหมื่นปลาย
เออรถดีๆเขาเขาจะได้เขาจะได้เห็ดใหม่ เขาจะได้สี่เกียร์ ได้ขาย
อัน จะลองไปหาถามเบิ่งใหม่เด้อถามเบิ่งใหม่เลยคันคันรู้ราคาแล้วเออคันว่ามันดีแล้วจั่งจั่งบอกเรา
เออเลยห้าสิบไปเบิ่งอยู่นี่นะนี่นะอยู่นี่ ก็ได้เขาก็ซื้อมา เห็ดน้องม่วงแต่เก่าน้องม่วง
สามเกียร์น่ะเลยเนาะ
แม่สามเกียร์
หั้นแหละ
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดยังใหม่เติบ
อืม บ่หลายก็ หมื่นเจ็ดหมื่นแปดบ่เออก็โออยู่แหล้ว
ก็อันนี้แหละมันสูงสุดนี้แล้ว
อืม
จะได้แต่หัวสุดท้ายหน้ามันน่ะนะถ้าสำนี้กัน ผมมาต้องก็ซื้อมากหมื่นแปด หมื่นเจ็ดหมื่นแปดนี่แหละมันไทยนามัน ยังเอามานำบ่เนี่ยไอ้แบบแบบแบบ
ก็ซื้อติ อืมมานำ
สามเก้าสามเก้าว่าเนี่ย
อืม มีคนถูกอยู่แถวนี้
เตี้ยถึงสามตัว เตี้ยถึงสามตัว
ถามเบิ่งว่ามันเท่าใดแล้วบอกเรา
อ่า
เราจั่งสิได้แจ้งเพิ่น
อืม
มีผู้ใจดีเพิ่นผู้ใจบุญเพิ่นเพิ่นสิช่วย
โอ้
เพิ่นสิช่วยซื้อให้
เดี๋ยว อืม
เพิ่นสิช่วยซื้อรถไถพี่น้อง
อืม
คันผู้ใดอยากช่วยก็บ่ปฏิเสธเดะ รถไถนาพี่น้องเอ้ย
ไทนา
แม่นตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นอยากช่วยซื้อมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์อีห้างคันนี้นะ หน้าแตกนะ แล้วบัดนี้นะอัน ทางเจ้าตัวเพิ่นว่ามอเตอร์ไซค์นะแนวใดก็ขี่ไปก่อนก็ได้เพิ่นว่าที่จริงน่ะอยากได้รถไถพู้นแหละ
อืม
รถไถไถนาหั้นนะ
แสดง
ของยามนาน่ะบ่มี ของเขาบ่ได้ใช้งัวใช้ควายไถเด้เนาะคุมื้อนี้มีแต่ใช้รถไถ
บ่มีแล้วเบิดแล้ว
เพิ่นเลยอยากได้รถไถ อยากได้นะอยากได้รถไถพู้น แล้วพอดีเอื้อยใหญ่ใจดีเพิ่นว่าเพิ่นสิช่วยซื้ออยู่เพิ่นว่า เดี๋ยวเพิ่นเก็บเงินอีกซะก่อนเพิ่นสิช่วยซื้อ แล้วเพิ่นให้ถามราคาซะก่อน
อืม
อืม เพิ่นให้ถามราคาว่า ราคาเท่าใดจั่งไปบอกเพิ่น เพิ่นจั่งสิได้รู้เดะจั่งสิได้กะถูก อัน หากอันหัวมีแต่หัวมันน่ะกับพวกตีนหลอกตีนเหล็กมันก็เขารวมเบิดบ่อันหมื่นกว่าน่ะ
แม่น นี่แหละ
เอ อ
ไถนามัน
บ่เกินสองหมื่นเนาะ
แม่นประมาณสองหมื่นสองหมื่นลงมานี่นะ
ประมาณนั้นเนาะ เออคันซั้นเจ้าไปหาถามเบิ่งซะก่อนว่าให้มันชัวร์ๆนะว่าราคาเท่านี้
เออเดี๋ยวแล้วเฮ็ดห้องน้ำเนาะสิไปเลาะถาม
อืม
เฮ็ดห้องน้ำก็บ่เฮิงดอกว่าสอง
เฮ็ดเรือนครัว
มื้อแม่นเพิ่นพัว อ่า
เออจั่งไปถามเบิ่ง
อืม
ว่ามันสิประมาณเท่าใด ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากมากครับผม ที่สิช่วยอ้ายเรา
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นที่ช่วยเหลือ ครอบครัวเขาเนาะขอให้ ดีมีแรงนะเถอะ
ขอบคุณหลายๆและผู้และคนที่ช่วยมาก่อนหน้านั้นก็ขอบคุณหลายๆเนาะ เทื่อนี้น่ะเพิ่นสิช่วยรถไถพอได้ไถนาเฮ็ดนานี่แหละ จั่งบ่ยากแหน่เนาะยามนานะ
เด้อแม่
อันนี้ไปท่าแต่รถไถอ้ายรถเผื่อเขาสิแล้วรถเผื่อเขาแล้วมาหานาตัวเองแล้วน้ำลบกปลาเบิดเลยของมันบ่มีหนองบ่มีหยังเดะมีแต่ท่าน้ำฝนอย่างเดียวเดะ
ก็เบิดมันเกิดก็หลาซวยไปแหละก็เบิดไป
ล่ะส่วนของเฮ็ดนามันต้องเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดแล่นตาม
ตามฤดูเนาะ
เอ้อตามเดือนตามฤดูมัน ถ้าเฮ็ดหล้าดำหล้ามันก็ แล้ว บ่ได้เต็มหมากเต็มหน่วย
เนี่ย
ข้าวก็บ่งาม
ปกติเขาสิเรียกเดือนเก้าเดือนเก้าค่อยเขาเดือนสิบอย่างนี้เธอบ่แล้วครับปีนี้คิดหน้าซื่อเด้
ทิ่มหลายอยู่ คันปกติคันเฮ็ดเบิดน่ะสิได้ประมาณเท่าใด
จะคนร้อยเป็นร้อย
เป็นร้อยสอบพู้
แม่ นาน
ผัด
ปีก่อนเฮ็ดบ่แล้วก็ยังได้อยู่แปดสิบกว่าเนาะแปดสิบหกกระสอบปัดปากบ่ได้แล้วนะ
อืม
บ่ได้เกี่ยวนี่ตายเป็นเป็นเศร้าสามสิบสอบ
เอ้อมันก็โอเคแล้วส่ำนั้นนะ หั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเราก็แวะมาเบิ่ง มาเว้าเรื่องสิเฮ็ดอันเรือนครัว หั้นน่ะไม้ก็ยังอังย่างอยู่
ยังขาสร้างเพิ่น
อืม
ฉีดกับเพิ่นเขา
เงินน่ะก็พอแล้วแหละเรือนครัวน่ะเนาะมันก็บ่ได้ใช้หลายเพราะว่าเงินเราก็
แม่น
เอาให้อ้ายมื้อนั้นก็หมื่นเจ็ดแล้วก็ใช้จ่าย นู่นนี่นั่นไปมันก็สิยังเหลืออยู่ดอก
เบิดน้ำกอกเริ่มแล้วเป็นพันกว่าบาท
อืมเบิดน้ำก๊อกอีกใส่
บ่พอสองพัน
<laughs> แปลง แปลงแปลงใดใดเจ๊ง น้ำบ่ขึ้นแปลงแล้วแปลงอีกเบิดพันกว่าบาทซั้น เออเบิดก็ช่างมัน
พอสองพัน
ใครแต่มันได้ใช้
สร้าง มื้อยังยอมเบิดแปดสิบว่าเบิดหกร้อยกว่าเลยนายเอ๊ะ
หากใช้ได้ปกติแล้วแม่นบ่
แม่นเด้โตตัดไผ่เด้
อืม
ทางอินก็ซื้อมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
เขาเรียบร้อย ก็ไปดาว
ขอบใจพี่น้องที่ติดตามด้วยน้องเด้อ